เปิดบ้านบัวนลินทิพย์กว่าจะได้เป็นนางเอกต้องเป็นตัวประกอบมานานถึง สิบ ปี นางเอกสาวหน้าสวยบัวนลินทิพย์สกุลอ่องอำไพ ถึงแม้บทร้ายๆของเธอจะทำให้คนดูอินแบบสุดๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการที่เธอเล่นเข้าถึงบทบาท เกิดจากการสั่งสมประสบการณ์มายาวนาน วันนี้เราจะมาย้อนดูเส้นทางในวงการบันเทิงของเธอกันค่ะ โดยสาวบัวเริ่มเข้าวงการจากการประกวด Miss Teen Thailand ปี สองพันหก โดยเจ้าตัวได้ผ่านเข้ารอบ สี่สิบห้า คนสุดท้าย แต่ด้วยความน่ารักสดใสก็ได้ไปเตะตาโมเดลลิ่ง จนทำให้เธอได้มีโอกาสร่วมแสดงในละครเรื่อง ลูกระนาด จากนั้นสาวบัวก็มีผลงานมิวสิกวิดีโอไม่ขาดสายเลยค่ะ อย่างเช่นเพลงไกลของวงมัสกเทีย เพลงภาพติดตาของสวีทมัลเลตเพลงคนสุดท้ายของวงเจเซเตอร์ และยังมีผลงานโฆษณาอีกหลายตัวด้วยกัน หลังจากนั้นก็ได้เซ็นสัญญาเป็นดาราในสังกัดช่องสาม เป็นที่รู้จักจากละครเรื่องรักนี้เจจัดให้ ต่อมารับบทเป็นอวนในละครเสื้อสีฝุ่น และในปีเดียวกันก็รับบทเจนในละครเรื่องทางเดินแห่งรัก และละครที่สร้างชื่อเสียงให้กับสาวบัวเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ก็คือคลื่นชีวิตในบทของเจนจิรา ตามมาด้วยเพลิงบุญในบทของมาลัยวัน นอกจากนี้เธอยังได้รับบทร้ายในละครพ่อยุ่งลุงไม่ว่าง ในบทของทอยอีกด้วย และการเป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรกในละครเรื่อง คุณแม่สวมรอย รับบทเป็นซีนาและซิยา และเมื่อไม่นานมานี้เธอก็ได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางต้นสังกัด และผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ล่าสุดสาวบัวก็ได้อัปเดตว่า รู้สึกแปลกใหม่ดี มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ตอนที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาทุกคนก็ใจหาย เพราะเห็นเราอยู่กับต้นสังกัดมานาน แฟนคลับก็น่ารักมาก บอกว่าเราไปไหนเขาไปด้วย ส่วนตัวตอนนี้กำลังเตรียมโปรเจกต์ใหม่ๆหลายโปรเจกต์ เตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อม เพราะปลายปีคิวงานแน่นถึง เจ็ด วันเลยล่ะค่ะ